สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ วันนี้เราจะหุงข้าวที่หม้อไฟฟ้านะคะ หุงข้าวเหนียวหม้อไฟฟ้าค่ะ ค่ะก็จะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่า น้ำเปล่า เกลือป่น ทุเรียนหมอนทองสุก ใบเตย กะทิ น้ำตาลมะพร้าว ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นให้นำข้าวเหนียวมาล้างค่ะ ข้าว1ถ้วยน้ำ1ถ้วยนะคะ ใช้ถ้วยไหนตวงก็คือถ้วยนั้นนะคะ ตวงน้ำต้องเป็นข้าวเหนียวเก่านะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่าค่ะ ล้างสัก 2-3 น้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นเทน้ำออกให้หมดค่ะ เทคืนหม้อค่ะ ข้าว1ถ้วยนะคะ น้ำ1ถ้วยค่ะ นำไปหุงค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรามาแกะทุเรียนค่ะ ทุเรียนดูที่เขาสุกแบบฉ่ำๆเลยนะคะ เอาที่สุกแบบฉ่ำเลย แกะเอาเม็ดออกค่ะ เราจะไม่ยีนะคะ เราจะให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เอาเม็ดออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ กะทิ 800 กรัมค่ะ ใบเตย 3 ใบ น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม เพิ่มน้ำตาลทรายสัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา รอให้เดือดค่ะ เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะ เพิ่มไปอีกช้อนโต๊ะ เพราะว่าข้าวเหนียวเราไม่ได้มูนนะคะ ค่ะ พอเดือดแบบนี้แล้วใส่เนื้อทุเรียนลงไปเลยค่ะ ไม่คนค่ะ เราจะให้เดือดแล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ รอเดือดค่ะ เราจะไม่คนนะ เดี๋ยวทุเรียนจะเละนะคะ รอเดือดขึ้นมานิดนึง ค่ะ พอเดือดแบบนี้เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเดือดแบบนี้นะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ นี่ข้าวก็สุกดีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะตักเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวสวยมาก เราจะไม่นำไปมูนนะคะ เราจะตักเสิร์ฟแบบนี้เลย ข้าวนุ่มทั้งวันค่ะ ข้าวจะไม่แข็งนะคะ นุ่มทั้งวัน ค่ะ ข้าวเหนียวเราจะไม่นำไปมูนนะคะ ตักราดเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยหวานมันแล้วค่ะ ชิมค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หวานมันค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ